ສະບາຍດີໝົດສູ່ທຸກຄົນເລີຍເນາະ, ມື້ນີ້ມາພົບກັບ Khaenna ຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ, Khaenna ວ່າຊິພາໄປເບິ່ງສວນຫຍ້າ ວ່າຊິເປັນແນວໃດນັ້ນ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍນະທຸກຄົນ. เอาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีโรซ่ามาด้วยครับ โอ้โห เหนื่อยมากทุกคน ໄປກ່ອນເລີຍຊະ ຍ່າງໄປກ່ອນເລີຍ. นี่นะครับ น้องโรซ่าเหนื่อยมากครับทุกคน <laughs> โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในที่สวนนะครับ โอ้ คำแร่ วิ่งมาโคตรเร็ว <laughs> ໄປໃດ ຮະ ເຮັດວຽກເມື່ອຍບໍ່ ຮະ?
ເທື່ອລະໂລຊາ ບໍ່ໄດ້ມາຈັກເທື່ອຊັ້ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ມາຈັກມື້
ບໍ່ໄດ້ມາຈັກມື້.
ອັນນີ້ມັນສວນຜູ້ເດີ.
นะครับทุกคน
ອັນນັ້ນກໍແມ່ນງົວນີ້
ກໍເປັນງົວເຮົາໝົດລະບໍ່ ໝາເຮົາໄຮ່ເຮົາໝົດລະບໍ່ ອັນນີ້
ແມ່ມັນອອກມາຫັ້ນໃດ
ກໍລະຕີເພິ່ນບອກມັນໄປກິນທາງນັ້ນ. ມັນຫອມມັນດີເດ້ເນີ
ຫອມມັນດີໄດ໋.
ບາດເປັນເປື່ອຍແລ້ວໃຫ້ມັນດີໄວ.
เอาละครับ นี่ก็ก่อนที่เราจะรับประทานอยู่ที่สวนไร่นะครับ เราก็ต้องแบบให้เจ้าดินเจ้าดอนเขาได้กินอาหารก่อนนะครับ แบบสไตล์แบบว่าเซ่นไหว้นะครับ เหมือนเราเซ่นไหว้ เซ่นไหว้ก่อน
ຂອງຫຳແລຂອງເຮົາ.
แล้วผมก็จะเอายาไปอัดรูบาดของน้องวัวนะครับ มันมีสองสามตัวที่บาดนะครับ ผมก็จะเอาไป เอายานี่ครับ นี่ครับ พื้นบ้าน ยาพื้นบ้าน ไปอัดรูน้องเขาครับ โอ้ นี่ตอนน้องดำกินหญ้านะ นี่ สอง พี่แฝดเราแล้ว มานี่ มา เฮ้อ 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 นี่นะครับคือกระท่อม กระท่อมหรือว่าตูบนั่นเองนะครับ ที่เราพักอาศัยตอนที่มีแบบเราจะมาพักกินข้าวหรือว่านอนพักผ่อนก็แล้วแต่นะครับ มาดูน้องวัวเวลาร้อน นั่นก็คือภูเขานะครับ โอ้โห สวยมากทุกคน นี่ยังไม่ถึงแบบบนสุดนะครับ ที่ผมจะขึ้นไป ผมจะขึ้นไปบนสุดแล้วผมจะถ่ายวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหน ต้องติดตามดูนะครับ มีความสุขดีนะครับทุกคน การที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก อันนะครับ <laughs> ຫຳແຫຼະໄປເຮືອນເນາະ. ຫຳແຫຼະກັບບ້ານ. ຫຳແຫຼະ ຫຳແຫຼະ ຫຳແຫຼະ. ເຫັນໄໝ ເຫັນໄໝ? ไปนู่นแล้ว ไปเลยแล้วซะ
ได้
เอาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าผมจะได้กลับบ้านแล้วก็ไปทำงานบ้านด้วยนะครับ งั้นผมปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ